โครงสร้างขนาดมหึมาในจักรวาล คือโครงข่ายของกระจุกกาแล็กซีที่มีความยาวหลายร้อยล้านปีแสง เชื่อมกันด้วยแรงโน้มถ่วง โดยมีสสารมืดอยู่เบื้องหลังเพื่อเชื่อมเส้นใยให้มาบรรจบกัน โครงสร้างขนาดมหึมาที่โด่งดังได้แก่ Laniakea Supercluster กำแพงขั้วใต้ South Pole Wall วงแหวนการปะทุรังสีแกมมาขนาดยักษ์ กลุ่ม quasar ขนาดยักษ์ใหญ่ ที่มาและวิธีการค้นหาโครงสร้างขนาดมหึมา และโครงสร้างใดใหญ่ที่สุดในจักรวาล มาติดตามชมกันครับ เส้นใยกาแล็กซี Galaxy filament คือประเภทโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ที่ประกอบด้วยกระจุกกาแล็กซีมหาศาลมากมายเชื่อมกันด้วยแรงโน้มถ่วง เป็นร่างแหหรือกำแพงเส้นใยขนาดใหญ่ สิ่งนี้จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าเส้นใยจักรวาล cosmic web ในการค้นหาโครงสร้างขนาดมหึมา เนื่องจากจักรวาลมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่กระจุกกาแล็กซีแต่ละแห่งนั้นเชื่อมกันด้วยแรงโน้มถ่วง และมีสสารมืดเป็นเส้นใยอยู่เบื้องหลัง กลายเป็นโครงสร้างขนาดมหึมาขึ้นมา สสารมืดเป็นสสารที่มีปริมาณมากที่สุดในจักรวาล คิดเป็นอัตราส่วนประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสสารที่มนุษย์สามารถตรวจจับได้ ดังนั้นสสารมืดจึงเป็นสสารที่ไม่มีการสะท้อนแสงและเปล่งแสง แต่มีผลกระทบต่อแรงโน้มถ่วง สามารถพบได้ในโครงสร้างขนาดใหญ่ที่มีมวลมากๆในอวกาศ เช่นกระจุกกาแล็กซี หลุมดำมวลมหาศาล ประเภท quasar ดังนั้นในการค้นหาโครงสร้างขนาดมหึมาจำเป็นต้องค้นหาสิ่งเหล่านี้ก่อน ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โครงสร้างขนาดมหึมาได้มีการถูกค้นพบกลุ่ม quasar ขนาดใหญ่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นักดาราศาสตร์เอเดียนเวสเตอร์ได้ตีพิมพ์งานวิจัยที่มีชื่อว่าการรวมกลุ่มของ quasar จากการสำรวจเชิงวัตถุปริซึม จากผลการสำรวจกว่า หนึ่งร้อยแปด quasar เอเดียนได้มีการค้นพบกลุ่ม quasar สี่ กลุ่มที่รวมกันเป็นโครงสร้างขนาดมหึมา โดยมีขนาดประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านปีแสง หรือ หนึ่งร้อย เมกะพาเซก โดยนิยามของ quasar หนึ่งกลุ่ม มีจำนวนประมาณ ห้า จนถึง สี่สิบ quasar โครงสร้างขนาดมหึมานี้จึงมีชื่อว่า Wester LQG ในช่วงเวลานั้นเทคโนโลยีการตรวจจับกาแล็กซีที่ห่างไกลยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ quasar ก็คือหนึ่งสิ่งที่สว่างที่สุดในจักรวาล เกิดขึ้นจากหลุมดำมวลมหาศาลที่มีมวลอย่างน้อยเป็นล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดการบิดโค้งของกาลอวกาศโดยรอบหลุมดำ สสารโดยรอบจะหมุนวนด้วยความเร็วที่สูงมาก และมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา ทำให้เกิดความสว่างไสวเป็นอย่างมาก โครงสร้าง Wester LQG มีขนาดที่ใหญ่กว่า Virgo Supercluster ซึ่งเป็นกระจุกกาแล็กซีขนาดมหาศาล และเป็นโครงสร้างขนาดมหึมาที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์สามารถพบได้ในตอนนั้น กระจุกกาแล็กซีขนาดมหาศาล Virgo ได้ถูกนิยามโดยนักดาราศาสตร์ฮาโรลด์ เชฟลีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดย Virgo Supercluster ประกอบด้วยกลุ่มกาแล็กซีอย่างน้อย หนึ่งร้อย กลุ่ม มีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปีแสง ได้ครอบคลุมกาแล็กซีทางช้างเผือกและกาแล็กซีแอนโดรเมดา ความสัมพันธ์ทัตลีฟิชเชอร์ ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักดาราศาสตร์โรเบิร์ต บี ทับลีย์กับเจ ริชาร์ด ฟิชเชอร์ ได้ออกแบบความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับความส่องสว่างของกาแล็กซีก้นหอยหรือกาแล็กซีกังหัน เพื่อเป็นวิธีการทางอ้อมในการวัดความเร็วของดวงดาวต่างๆภายในกาแล็กซีที่กำลังหมุนวนอยู่ภายใน ด้วยความสัมพันธ์ทับลีฟิชเชอร์สามารถใช้ในการแบ่งแยกความแตกต่างของกาแล็กซีแต่ละประเภทได้ โดยสามารถแสดงผ่านกราฟที่มีความสัมพันธ์ระหว่างความส่องสว่างกับมวลของกาแล็กซีจากข้อมูลของกาแล็กซีต่างๆ จะสามารถแบ่งแยกได้ตามแนวโน้มของข้อมูล โดยข้อมูลสีฟ้าเป็นกาแล็กซีเลกติคูลาซึ่งเป็นรูปร่างระหว่างทรงรีกับกังหัน ส่วนข้อมูลสีดำเป็นกาแล็กซีรูปร่างกังหัน ด้วยวิธีการนี้จึงสามารถแบ่งแยกประเภทของกาแล็กซีโดยไม่ต้องวัดการหมุนของกาแล็กซีที่ต้องมีการพิจารณาเกี่ยวกับสสารมืด โดยใช้ความสัมพันธ์ทับลีฟิชเชอร์แทน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โรเบิร์ต บี ทับลีย์ได้พัฒนาการวัดความเร็วเฉพาะเจาะจงในกาแล็กซีต่างๆ จนนำไปสู่การค้นพบโครงสร้างขนาดมหึมาที่มีชื่อว่ากระจุกกาแล็กซีขนาดมหาศาลที่ซับซ้อน Pisces-Cetus เส้นใยกาแล็กซีนี้มีขนาดประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีแสง โดยโครงสร้าง Virgo Supercluster นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงสร้างนี้ ด้วยวิธีการนี้ของทับลีย์ประกอบกับเทคโนโลยีในสมัยนั้นยังไม่เพียงพอในการลงรายละเอียดให้มากขึ้น จึงได้มีการพัฒนาวิธีการจนได้ออกมาเป็น กระแสจักรวาล Cosmic Flow ในปี สองพันสิบสี่ โรเบิร์ต ทับลีย์ เฮเลน คูทัวร์ แดเนียล โพมาเลส และทีมงาน ได้ใช้วิธีการ Cosmic Flow เป็นการวัดความเร็วเฉพาะเจาะจง โดยหาทิศทางและค่าความเร็วของกาแล็กซีจากปรากฏการณ์เลื่อนแดงหรือ Redshift เพื่อดูลักษณะการเกี่ยวพันและการเกาะกลุ่มกันผ่านความเร็วเฉพาะเจาะจง แบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง กระแสฮับเบิล ซึ่งเป็นกระแสการขยายตัวของจักรวาล ทำให้กาแล็กซีนั้นแยกห่างออกจากกัน สอง กระแสมืด ซึ่งเป็นกระแสที่ทำให้กาแล็กซีดึงดูดเข้าหากันด้วยแรงโน้มถ่วง ซึ่งในที่นี้มีการพิจารณาผลของสสารมืดด้วยเช่นกัน จากการพิจารณาความเร็วเฉพาะเจาะจง พบความสัมพันธ์ระหว่างกระจุกกาแล็กซี จนนำไปสู่การค้นพบโครงสร้างขนาดมหึมา Laniakea Supercluster ซึ่งมีขนาด ห้าร้อยยี่สิบ ล้านปีแสง ภายใต้โครงสร้างนี้มีจุดศูนย์รวมแรงโน้มถ่วงที่มีชื่อว่า The Great Attractor โดยมีแนวเส้นที่คล้ายกับสายแม่น้ำที่กำลังดึงดูดกาแล็กซีต่างๆเข้าสู่แนวเส้นนี้ โดยโครงสร้างของ Laniakea นั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระจุกกาแล็กซีขนาดมหาศาลที่ซับซ้อน Pisces-Cetus ด้วยวิธีการ Cosmic Flow สามารถแสดงรายละเอียดของโครงสร้างขนาดมหึมาได้มากขึ้น จึงสามารถทำให้เห็นโครงสร้างบางส่วนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างขนาดมหึมา ในปี สองพันยี่สิบ โรเบิร์ต บี ทับลีย์ แดเนียล โพมาเลส และทีมงานได้ใช้วิธีการ Cosmic Flow จนสามารถค้นพบกำแพงขั้วใต้ South Pole Wall โดยมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด พันล้านปีแสง โครงสร้างขนาดมหึมากำแพงขั้วใต้นั้น อยู่ติดกับขอบเขต The Great Attractor และขอบเขตกลุ่มดาวเปอร์ซิอุส โครงสร้างขนาดมหึมากำแพงขั้วใต้นั้นเป็นโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่กว่าทางทฤษฎีหลักการจักรวาลวิทยา หลักการจักรวาลวิทยามีสองคำที่สำคัญคือ Homogeneous กับ Isotropic Homogeneous หมายถึงในทุกส่วนของจักรวาลมีสสารกระจายตัวอย่างสม่ำเสมออย่างเท่าๆกันทุกตำแหน่ง ส่วน Isotropic หมายถึงเมื่อมองไปในทุกทิศทุกทางจะมีลักษณะคล้ายกัน ถ้าจักรวาลมีขนาดที่ใหญ่พอ จากการนิยามสองคำนี้มีส่วนช่วยในการสร้างแบบจำลองการกระจายมวลต่างๆในจักรวาล ในทางทฤษฎีหลักการจักรวาลวิทยาได้คาดการณ์ว่าโครงสร้างขนาดมหึมาที่เป็นไปได้และมีขนาดใหญ่ที่สุดจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านปีแสง ตัวอย่างโครงสร้างขนาดมหึมาที่มีขนาดใหญ่กว่าทางทฤษฎี ก็คือโครงสร้าง Big Ring กับ Giant Arc ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ในส่วนถัดไปต่อจากนี้เป็นโครงสร้างขนาดมหึมาที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าทางทฤษฎี และใหญ่ที่สุดติดสามอันดับแรกของจักรวาล อันดับที่สาม กลุ่ม quasar ขนาดยักษ์ใหญ่ โดยมีขนาดประมาณ สี่พัน ล้านปีแสง โดยมีการเผยแพร่การค้นพบในปี สองพันสิบสาม ที่นำโดยนักดาราศาสตร์โรเจอร์ จีคอร์และทีมงาน โดยคาดว่าโครงสร้างนี้ประกอบด้วย เจ็ดสิบสาม quasar อันดับที่สอง วงแหวนการปะทุรังสีแกมมาขนาดยักษ์ โดยมีขนาด ห้าจุดหก พันล้านปีแสง โดยเป็นวงแหวนที่มีการปะทุของรังสีแกมมา เก้า จุด ที่คาดว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน โดยเป็นการปะทุของรังสีแกมมาที่เกิดขึ้นจากดาวฤกษ์มวลมากที่สิ้นอายุขัย เกิดการยุบตัวและกลายเป็นระเบิดซุปเปอร์โนวาพร้อมกับการปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมา และยุบตัวกลายเป็นหลุมดำ อันดับที่หนึ่ง กำแพงยิ่งใหญ่ เฮอร์คิวลิส โคโรนา บอเรลิส โดยมีขนาดประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านปีแสง โดยสังเกตจากการปะทุของรังสีแกมมาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ทั้งหมด สิบสี่ จุดที่มีค่าเรดชิฟต์ใกล้เคียงกัน จากการค้นพบโครงสร้างขนาดมหึมาที่มีขนาดใหญ่กว่าค่าทางทฤษฎีที่คาดการไว้ ส่วนใหญ่นั้นยังเห็นเป็นลักษณะโครงสร้าง แต่ยังไม่เห็นรายละเอียดแบบเดียวกับ Laniakea Supercluster ซึ่งเห็นการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีในแต่ละจุด เมื่อใดก็ตามที่โครงสร้างขนาดมหึมาสามารถเห็นรายละเอียดได้มากขึ้น ปริศนาและวิวัฒนาการของจักรวาลก็จะถูกไขออกได้ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถสนับสนุนเพิ่มเติมได้ผ่าน Super Thanks นะครับ สวัสดีครับ